สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสอดรู้สอดเห็นเนมค่ะ
เคค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะมารับบทเป็นพิธีกรนะคะพวกเราเนี่ยจะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆในมอที่เป็นปีหนึ่งกันนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยมีความรู้สึกไงเกี่ยวกับ
อ่ะ
การเรียน Online ในสถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปตามหาผู้ให้สัมภาษณ์คนแรกเลยค่ะพี่เนม
ไปค่ะจะไปหาผู้ชายแล้วว้ายคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราเจอเป้าหมายคนแรกของเราแล้วยีเค
ไหนมึง
เขาเป็นผู้ชายเนี่ยเมอเขากดตู้อะไรอยู่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราพวกเราลองไปตามดูกันเลยนะไปไหม
ไปเลย
ป่ะ เธอเธอ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ขอสัมภาษณ์หนึ่งนะคะ
ได้
เธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อต้นไม้ครับ
อ๋อชื่อต้นไม้แล้วเรียนคณะอะไรอ่ะ
เรียนคณะบริหารโลจิส
ว้ายเราไปถามอยากมีแฟนอยู่คณะบริหารจังว้ายเอาเลยเหรอเอาเลยเหรอเอาวันนี้ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ ก็ได้ข่าวมาว่าปีหนึ่งเนี่ยช่วงปีหนึ่งช่วงซัมเมอร์กับปีหนึ่งเทอมหนึ่งเนี่ยเรียน Online ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมคะ
ใช่
อยากทราบว่ารู้สึกว่าตัวเองน่ะรู้สึกเสียโอกาสในตรงที่เรียน Online เนี่ยไปมากน้อยแค่ไหนคะหรือว่ามีอะไรบ้าง
คือเวลาเรียน Online ใช่ไหมเรารู้สึกเสียโอกาสยังไงก็คือเราไม่ได้เจอคนอ่ะไม่ได้มาเจอแบบเนี่ยแบบเนี้ยเออไม่ได้เจอแบบเพื่อนเพื่อน
อืม อ๋อก็คือ
คนคนคน
มันก็คงเจอแต่ว่าแบบเจอแต่หน้าจออะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
ใช่เหมือนเจอแบบเพื่อนเพื่อน ทู ดี
เออมันไม่ feel เนาะน่าเจอเพื่อนแบบ feel feel อย่างเงี้ยน่าจะแบบเออเลิศกว่าแล้วแบบอ้าฮ่าฮ่าเออทีนี้คิดว่าข้อดีของการเรียน Online อ่ะมีอะไรบ้างคะ
อ๋อข้อดีของการเราสามารถดูย้อนหลังได้
อ๋อ
ที่ไหนก็ได้
เออ
คืออาจารย์จะ
เพราะเขามีการ
ใช่ใช่
record
record ใช่
อ๋อแล้วข้อเสียของการเรียน Online คิดว่ามีอะไรบ้างคะ
ข้อเสียใช่ไหมอืมเวลา
น่าจะไม่เจอเพื่อน
น่าใช่ไม่เจอเพื่อนด้วย แล้วก็เวลาเราอยากถามเนี่ยรู้สึกเขินในการเปิดไมค์อ่ะ
อ๋อเอออันนี้เป็นเหมือนกันคือแบบเปิดไมค์แล้วแบบเฮียทุกคนจะได้ยินฉันหมดเลยแล้วก็แบบอืม
แต่อาจารย์มอเราเป็น friendly มากเลยนะ
เออจอมาเรา friendly มาก
เปิดให้ถามตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจะตรงกันว่าเอา
แล้วชอบเรียน Online หรือ onsite มากกว่ากันคะ
ชอบเรียน Online หรือ onsite ชอบเรียน Online มากกว่า
อ่าทำไมอ่ะ
อืม
เพราะแบบส่วนตัวเวลาเรียนเงี้ยเราได้จดได้จ่ออืมถึงมาเรียน
อืม
onsite มันได้เจอเพื่อนใช่ไหม
อ่าใช่
เป็นกันไหมเราได้คุยกับเพื่อน
ใช่ใช่แบบเพื่อนจะชวนคุยแบบอ่าเฮ้ยเพิ่ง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 เออ
เราจะแบบไม่จดจ่อเออ เออเฮ้ย แต่ว่าเรียน Online มันเหมือนเราได้บังคับตัวเองว่าเออแล้ว
อ๋อเรามีอ๋ออยู่คนเดียวมีสมาธิมากกว่า
ใช่แล้วมันเรียนที่ไหนก็ได้ด้วย
ใช่อ๋อเล็กอาจารย์ก็ record ไว้เปิดดูย้อนหลังได้
จริงจริงจริง
อ๋อโอเค
สุดท้ายแล้วขอสามคำให้กับสถานการณ์ยุคโควิดตอนนี้หน่อยค่ะ
สามคำใช่ไหม
อืม
หมูแพงมากอ่ะ
อ้าว
ปังมาก
อันนี้เรื่องจริงก็คือไปกินข้าวเนี่ยโอ้โหมองที่จะฮะหมู นึกว่าวิญญาณ
เพราะแบบแพงนิดนึงแต่ข้าวที่นี่อร่อยข้าวที่นี่อร่อย
โอเค อ๋อข้าวที่นี่อร่อยอ่าโอเค
ใช่อร่อยแล้วถูกด้วย
จริง
อืม
โอเคก็ขอบคุณที่มามากเลยนะคะไว้เจอกันใหม่นะคะขอบคุณมากเลย เดี๋ยวไปสัมภาษณ์คนต่อไปกันดีกว่าค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาพบผู้สัมภาษณ์คนที่สองของเรากันนะคะก็คุณพี่ชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่อเพชรครับ
ชื่อพอใจค่ะ
อ่าพี่เพกับพี่พอใจนะคะก็อยากถามว่าปีหนึ่งช่วงซัมเมอร์กับปีหนึ่งเทอมหนึ่งเนี่ยได้เห็นว่าได้ Online ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมคะอยากรู้ว่าช่วงนั้นเนี่ยได้เสียโอกาสอะไรไปบ้างคะ
อ๋อ จริงๆก็เสียโอกาสการเข้าสตูดิโอค่ะ เพราะว่าจริงๆเรียนสาขาอีเวนต์ค่ะ
อืม
แล้วในอีเวนต์เนี่ยก็จะมีการเข้าสตูดิโอไปทำ sound ทำ Lighting แต่ว่าพอมันไม่ได้เข้าไปก็เลยอาจจะเสียโอกาสตรงนี้ไปค่ะ
อ๋อ
แล้วพี่เพชรมีอะไรไหมคะ
ตรงผมคือเรียนทำอาหารใช่ไหมครับ ก็คือไม่ได้เข้าครัวเลย
อืมอืมอืม
เรียนทำอาหารออนไลน์ ก็คือเรานั่งจานต้มไข่ประมาณสองชั่วโมงครับ
<laughs> ทำอยู่ที่บ้าน โอ้โหค่อนข้างแย่เลยนะคะ แล้วทีนี้อยากรู้ว่าคิดว่าข้อดีของการเรียนออนไลน์มีอะไรบ้างคะ
จริงๆมีนะคะก็คือตื่นสายง่ายขึ้น
อ๋อ ตื่นมาก็เข้าเรียนเลย
เข้าใจได้เข้าใจได้
ใช่ แล้วก็จริงๆ พอเราเรียน Online เราก็ไม่ได้เสี่ยงกับ situation ตรงนี้มากขนาดนั้น เพราะว่าผู้ปกครองก็ค่อนข้างเป็นห่วงด้วยค่ะ
อ่า
อืมใช่โควิดนะเนาะ
อันนี้เหมือนกันเลยครับ ก็คือตื่นสายก็คือไม่เข้าเรียน
<laughs> โอเคค่ะเราคิดว่าข้อดีของ on onsite มีอะไรบ้างคะ
ถ้าได้เข้าเรียน onsite นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าจะได้เข้าไปทำงานในสตูดิโอแล้วก็ได้พบ
อืม
เพื่อนๆ แล้วก็รุ่นพี่มากขึ้น ได้สร้าง connection แล้วก็ทำงานจริงได้เร็วขึ้นค่ะ แต่พอมีอันนี้ก็เลยเหมือนว่าไม่ค่อยได้เจอคนเท่าไหร่
อืม
เหมือนกันฮะก็คือแบบสมมติถ้าเรียนออนไลน์ก็คือไม่ได้เจอเพื่อนเลยอยู่แต่ห้องก็คือแบบสมมติถ้าได้เรียน onsite ก็คือมันจะดีกว่า เราได้ลงครัวลงเราได้ลงงานจริงจังมากกว่าครับ
อืม
อ๋อ
อ่ะเราชอบเรียน Online หรือ onsite มากกว่ากันนะคะ
อืมจริงๆ ถ้าให้เลือกได้ก็อยากเรียน onsite มากกว่าค่ะ เพราะว่าคิดว่าได้ประสบการณ์มากกว่า
อืมได้เจอเพื่อน
อืม
ใช่ได้เจอเพื่อน
ด้วย อืม
เหมือนกันเลยครับชอบ onsite มากกว่าเพราะแบบเราได้เข้าครัวจริง
อ๋อเออนี่เรียนทำอาหารด้วยเนาะต้องเข้าอันเนี้ยต้องเรียนแบบ onsite อ่ะคือทำทำครัวออนไลน์มันไม่ได้อะแกนึกออกปะ
ชอบอ่ะ
ๆมีเทอมเรียนออนไลน์อ่ะให้แบบให้เราไปทำที่บ้านเองแล้วแบบเราก็ต้องซื้อของมาเองทุกอย่างอะไรเงี้ยแบบมันก็
อืม
ไม่คุ้มค่าเทอม
อืม อ๋อจริงจริงไม่คุ้มค่าเทอมเวอร์
ขอสามคำให้กับสถานการณ์ยุคโควิดตอนนี้หน่อย
โห
อืม
เอ่อสามคำนะคะ เรียนยากมากค่ะ
อ่ะ
เหนื่อยมากๆครับ
เออ
เออ นะคะ
ก็ขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะคะ กินตับบินให้อร่อยนะ <laughs> เจอกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาเจอผู้สัมภาษณ์อีกคนแล้วนะคะ อยู่กับ
ชื่อไมค์ค่ะ
มายนะคะมายเรียนคณะอะไรคะ
บริหารธุรกิจสาขาโลจิสติกส์ค่ะ
อ่าบริหารธุรกิจสาขาโลจิสติกนะคะ ก็วันนี้เราขอสัมภาษณ์เอ่อเกี่ยวกับพวกโควิดสถานการณ์โควิดกับการเรียน Online หน่อยนะคะ
อ่า
ข้อดีของ Online กับ onsite มีอะไรบ้างคะ
ก็ข้อดีนะคะก็คือไม่ต้องตื่นเช้ามาอาบน้ำแต่งตัวมาเรียน
อืม
อืม
ก็ตื่นสายแล้วก็คือตื่นมาแล้วก็เรียนได้เลยอะไรเงี้ย
ทุกคนพูดเป็นคำ
อ๋อ
ใช
เดียวกันหมด
จริง
่
ทุกคนพูดไม่เสร็จเหมือนกันว่า
ใช่
ตื่นมาสมมติว่าเรียนแปดโมงตื่นเจ็ดโมงห้าสิบเก้าตื่นเข้าเลย
ใช่
เอาเลยนะคะอ่าแล้วก็ฝั่งของ onsite อะค่ะ
ฝั่งของ onsite เหรอคะก็ได้เจอเพื่อนๆเนาะ
ข้อดีคือว่า อืมใช่
ได้เจอทุกคนได้พบปะพูดคุยกัน
อืมได้เจอหน้าอาจารย์
คือรู้สึกว่าถ้าคุยกันแบบออนไลน์อย่างเงี้ยเราอาจจะไม่รู้ว่าแบบเอ้ยคนคนนั้นอ่ะจริงๆแล้วเป็นยังไง
อืม
อ๋อจริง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 
เออการมาเจอตัวจริงๆกันเนี่ยเราจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยคนเนี้ยเอ้ยเป็นคนน่ารักนะเหมือนสองคนนี้
เออ เออใช่ใช่ใช่อ้าวแปลว่าอันนี้เรื่องจริงนะอันนี้คือแบบ
จริงอันนี้จริง
ถ้าคือแบบเรียน Online คือเราจะเห็นหน้าเขาแบบเว็บใช่ปะแล้วเราจะคุยกันแบบเว็บอย่างเงี้ยแต่ถ้าเจอตัวจริงอ่ะคือเราจะเห็นเลยว่าเขาแบบยังไงยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วทีนี้คิดว่าข้อเสียของการเรียน
ใช่
Online มีอะไรบ้างคะ
ก็การเรียน Online นะคะบางทีเราอาจจะเรียนไม่รู้เรื่องหรือว่าแบบคือทำให้มีสมาธิในการเรียนน้อยลงก็คือมี
อื ม
มีแบบสิ่งเร้าที่แบบเราอยากไปทำมากกว่า
อยากนอนมาก
เออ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 
การเรียนใช่
ขึ้นด้วยง่วง
จริงจริงจริง
หรือแบบเอ้ยอยากเล่นเกมอยากเล่นโซเชียลอะไรอย่างงี้มากกว่า
อื ม
ขอสามคำให้กับสถานการณ์โควิดตอนนี้หน่อยค่ะ อืม
หัวจะปวดค่ะ
ไม่แรงกว่านี้ปะ
ไอ
แล้วขอบคุณพี่ใหม่มากเลยนะคะเดี๋ยวไว้เจอกัน คุณว่าเธอตอนนี้นะคะแล้วก็มาอยู่ผู้สัมภาษณ์คนต่อไปของพวกเราดีกว่าค่ะแนะนำตัวได้เลยค่ะ
ค่ะชื่อเจลนะคะ มาจากคณะดิจิตอลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์ค่ะ
อ่าทีนี้เราจะขอสัมภาษณ์สถานการณ์โควิดกับการเรียน Online ตอนนี้หน่อยนะคะก็ได้ข่าวมาว่าปีหนึ่งช่วงซัมเมอร์กับช่วงปีหนึ่งเทอมหนึ่งเนี่ยเรียน Online ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมอยากถามว่ารู้สึกว่าตัวเองเสียโอกาสตรงไหนไปบ้างหรือเปล่า
ก็คงจะเป็นพวกแบบกิจกรรมในมอค่ะ ปกติเขาก็จะมีจัดแบบ
อืม
open house อะไรพวกเนี้ยแต่ก็เราก็ไม่ได้ทำ
เออใช่ใช่เออแล้วก็กิจกรรมพวกกิจกรรมต่างๆก็คือไม่ได้ทำเลยเนาะ
ใช่รับน้องอะไม่
เออ เออจริงไม่มีน้ำหนักไม่มีที่รหัสเวอร์ตอนเนี้ยเอออยากมีที่รหัสมากเอา
อ่าแล้วชอบเรียน Online หรือ onsite มากกว่ากันนะคะ
ส่วนตัวชอบ onsite ค่ะ เพราะว่าได้เจอเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยสนุกค่ะ
อืมอ๋อที่ที่ที่สำคัญเลยคือจะได้ใช้อุปกรณ์ของมอให้คุ้มค่ากับค่าเทอมไม่เสียไปนะ
ใช่
<laughs> ส่วนว่าเธอ
ใช้องค์ใช้แอร์
อ่า
จริง
อ่าเรามีการปรับตัวยุค New Normal ยังไงได้บ้าง
ก็ทุกวันนี้ชีวิตประจำวันมันก็แบบเปลี่ยนไปเลยค่ะ ต้องต้องคอยตรวจ เอ ที เค เรื่อยๆ ต้องแบบใส่แมสอย่างเงี้ยจากที่เคยแพ้แรกๆเงี้ยตอนนี้ก็ไม่แพ้แล้วก็คือชิน
เออ แยงจมูกทุกวันเลย
ใช่แย่กว่ารูอื่นอีก
อ่ะอ่ะตายแล้วที่ได้
รู้อื่นแล้วแม่
งงละโอเค
อ่ะสุดท้ายขอสามคำให้กับยุคโควิดตอนนี้หน่อย
ชิปหายมาก
เอ
อืม
อที่หายจริง
หายจริง
ที่หายว่าโอเคขอบคุณมากเลยค่ะจิวเจอกันใหม่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณพวกเธอนะคะตอนนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์คนต่อไปของพวกเรากันเลยนะคะขอถามนิดนึงว่าช่วงซัมเมอร์กับช่วงปีหนึ่งเทอมหนึ่งเนี่ยเรียน Online ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้อดีของการเรียน Online มีอะไรบ้างคะ
ข้อดีของการเรียน Online นะครับก็อย่างที่รู้ว่าตอนนี้นะครับมันอยู่ในช่วงโควิดการเรียน Online ก็ถือว่าเป็นการ save นักศึกษาและก็ save บุคลากรภายในมอมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับไม่ให้มันมีการแพร่เชื้อนะฮะก็
อืม อืมอืมใช่เนาะ
เป็นการ save ทุกๆคนไปด้วยครับผม
ข้อดีของ onsite เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ข้อดีของ onsite นะครับก็คือเป็นการที่เราได้มาเจอเพื่อนๆทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ยังไงก็ต้องยอมรับว่าการเรียน onsite ครับจะทำให้เราเรียนรู้เรื่องกว่า
อืม
อ่า
เป็นการได้เจอพบปะผู้คนด้วยการเข้าสังคมอย่างหนึ่งด้วยนะครับ
เอออันนี้จริงนะเพราะว่าเราเป็นสัตว์สังคมมันต้องเข้าสังคมนะคะนักเรียนนักศึกษาอ่ะต่อมาข้อเสียของ Online คิดว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ข้อเสียของการเรียน Online นะครับผมรู้สึกว่าอันหนึ่งแล้วคือเราไม่ได้เจอเพื่อนๆ
ใช่
อย่างอย่างที่สองก็คือรู้สึกว่าการเรียน Online มันมีอะไรที่ทำให้เราวอกแวกง่ายเรียนได้ไม่ได้ความรู้ที่เต็มที่ครับ
อืมก็คือทุกคนบอกว่าง่วงหมด
อืม
ใช่ทุกคนง่วงหมด
ก็บอกว่าหมดแล้วก็จะมีแบบแรงจูงใจอย่างอื่นแบบ ขายของเสียงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะโอเคแล้วคิดว่าข้อเสีย
ใช่ครับ
onsite ช่วงเนี้ยเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อก็อย่างที่รู้ว่าช่วงนี้นะครับอยู่ดีๆก็โควิดก็กลับมาระบาดอีกรอบ
อ่าโควิดกวนใจ
ใช่ก็ทำให้คนติดโควิดเป็นไข้ไม่สบายกันนะครับก็ข้อเสียก็คือถ้าเกิดมาเรียนตอนนี้ค่อนข้างที่จะเสี่ยงครับผม
อืม ใช
อืม
ใช่อะไรลดได้ก็ต้องลดครับ
่
แล้ว Online กับ onsite ชอบอันไหนมากกว่ากัน
ถ้าเอาส่วนตัวชอบ onsite ครับเพราะว่าได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆได้เจอเพื่อนๆเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าอยากอยากเจอเพื่อนๆมากเจอกันในกล้องมันมันเห็นแล้วมันไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่
อ่า จริงๆนายคิดว่ามีการปรับตัวกับการใช้ชีวิต New Normal ในยุคโควิดยังไงบ้างคะ
อ่าก็การใช้ชีวิตในยุคโควิดนะครับก็ต้องมีการใส่แมสแล้วก็เดี๋ยวนี้คนก็หัด พกเจลล้างมือหรืออะไรต่างๆที่สามารถอยู่ห่างจากหลายๆคนได้ครับผม
อืม
ขอสามคำให้กับสถานการณ์ยุคโควิดหน่อยค่ะ
ให้สำคัญกับสถานการณ์ยุคโควิดใช่ไหมครับ
อืม ใช่
โอเคครับไอ ครับผม
เออโอเค
ไอบอกให้พูดมา <laughs> ไม่ได้แล้ว
โอเคขอบคุณนายมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็ดำเนินมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะคะก็วันนี้พวกเราเนี่ยจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันนะคะว่าเพื่อนๆที่มอของเราเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกับการเรียน Online ในช่วงโควิดนะคะ
ค่ะพี่เนมอ่าเริ่ม
มาที่หัวข้อแรกก็คือถามเรื่องว่าโอกาสที่เสียไปในยุคโควิดเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะก็เพื่อนๆก็ตอบมาส่วนใหญ่เลยก็คือเอ่อไม่ได้เจอเพื่อนๆที่มอแล้วก็ไม่ได้ใช้อุปกรณ์ที่มออย่างคุ้มค่ากับค่าเทอมที่เสียไปนะคะหรือว่าไม่ได้ใช้สวัสดิการได้อย่างเต็มที่นั่นเองค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นข้อดีข้อเสียของการเรียน
อืม
Online นะคะข้อดีก็คือข้อดีของการเรียน Online ก็คือสามารถตื่นสายได้ค่ะสมมติว่าเรียนเก้าโมงแต่ว่าตื่นแบบ
อืม
แปดโมงห้าสิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาเรียนได้เลยเนาะส่วนข้อดีของฝั่ง onsite ก็คือเราจะได้เจอเพื่อนๆได้แบบโฟกัสในการเรียนมากขึ้นได้เจออาจารย์ได้แบบแลกเปลี่ยนความคิดกันง่ายขึ้นค่ะส่วนในด้านข้อเสียของ Online แล้วก็ onsite นะคะออนไลน์ก็คือเออเราไม่ได้เจอเพื่อนรู้สึกว่าเหมือนมีแรงจูงใจแบบอย่างอื่นมากกว่าทำให้แบบไม่สามารถโฟกัสในการเรียนได้อย่างเต็มที่นะคะส่วนในด้านของ onsite ก็คือหายใจไม่ทัน <laughs> ด้านของ onsite ก็คือช่วงนี้มันเป็นโรคระบาดเนาะเราก็ต้องแบบมีการเว้นระยะห่างกันถ้าคือมาเจอกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบโรคกันได้ก็คือเราไม่รู้ว่าใครเป็นอะไรบ้างอะเนาะก็ต้อง
ใช่
safe แล้วก็เป็นระยะห่างนิดนึงค่ะ
แล้วก็สรุปแล้วนะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักอยากเรียน Online หรือ onsite มากกว่ากันเนี่ยก็จะเป็น onsite ค่ะเพราะว่าได้เรียนกับเพื่อนเนาะแล้วก็เรียนรู้เรื่องมากกว่า
อืมใช่
แล้วก็คุ้มค่าเทอม
จริงใช่ค่ะอันนี้คือข้อหลักๆเลยต้องใช้ข้อเทอมให้คุ้มนะคะก็อ้าวแล้วอย่างเค้กอะชอบเรียนแบบไหนมากกว่ากัน
ค่ะอืม อืม
onsite ออนไลน์
อ่าถ้าเป็นเคนะก็อยากเรียน onsite มากกว่าค่ะนั่นแหละอยากเจอเพื่อนอยากแต่งตัว
อ๋อทำไมล่ะ อ๋อเออจริงจริงจริง
เออ เอาพี่เนมอ่ะ
อ่ะเนมก็ชอบเรียนถ้าจริงๆแล้วว่าเนมชอบทั้ง Online แล้วก็ onsite เลยเพราะมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันบางวันก็อยากแบบ Online เพราะขี้เกียจตื่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
บางวันก็อยาก onsite เพราะว่าอยากแต่งตัวสวยๆมาเจอเพื่อนๆอย่างแบบว่าอ้าวสวัสดีคุณเธอเออความสวย
วันนี้ เลิศไม่เลิศอ่ะแม่
จริงข้อสำหรับวันนี้นะคะพวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็
ไอคน